โอเคครับตึ้งตั้งอยู่เลย
กรอบมือเสร็จแล้วก็เตียวนี่นะเตียวลาวกับว่าเตียวนี่คือไปกับตีมานเดี๋ยวก็ไม่ใจว่าเตียวเราไกลเดตอนเตียวเตกัน
อ่าครับครับครับ ประประมาณกี่ปีแล้วโจนี้อายุ
จงนั้นอายุประมาณ อายุหมอตรง
มอสอง
หมอตรง
ประมาณสิบสี่ปี
สิบสี่ปีไปก็ปอบนั่งใจยันเนี่ย
อ่าเดี๋ยวต้องหยุดไว้ตรงนี้ก่อนกล้องปีไข่แดงครับ เรื่องเพื่อนแล่งเรื่องเพื่อนนินทาเพื่อนต้องเคลื่อนที่ผู้พึ่งขึ้นทันทีไม่รอรีถ้าเรื่องเพื่อนเรื่องเพื่อนแล่งเรื่องเพื่อนนินทาเพื่อนต้องเคลื่อนที่ทำท่าเขาให้ดีว่าร้อยดีกับเรื่องเพื่อนเรื่องเพื่อนแล่งเรื่องเพื่อนนินทาเพื่อนต้องเคลื่อนที่ผู้พึ่งขึ้นทันทีไม่รอรี
ครับ
อ่ารอบมาวัยรุ่นก้องปิดนะเป็นอย่างไรบางวัยรุ่นนี้อ่า เรียนเรียนเตในสุราษฎร์ไหมหรือว่าไปอยู่ต่างจังหวัดเลย
เรียนสุราษฎร์ครับเรียนสุราษฎร์จนจบเลยเรียนสุราษฎร์จนจบเลย
เรียนอยู่ อ๋อจนจบอ่าเรียนเตนี่เลยจนจบมจบเตนี่เลย
ครับจบจบจบที่ธนาคารครับ
จบติด ทำไม่ได้ช่วงวัยรุ่นเป็นเกเรไหมเรานี่ปันปลื้มมั้ง
เกเรไม่ไม่ปล้ำแต่เรื่องร้องเพลง
ทำแต่เรื่องร้องเพลงอย่างเดียว
คือ ตอนเนี้ยไม่ไม่เป็นเลยนะแต่แต่ก่อนนี่คือ ถ้าสมมติว่าหันในเขามีเวทีเครื่องไฟเดี๋ยวดัง
อ่า
เดี๋ยวมีร้องเพลงนี้ยับกันแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ยับที่ห้าน ห้าดาติจู้
ทำไม่ได้ครับ
เขียนปากกาเขียนเชิญตัวเองขึ้นเวที
อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริง
เอาปากกามาเขียนกับทิชชู่
ดาติจู้แล้วไอ
เขียน
ไอไอให้คนให้คนข้างๆไป
เพื่อให้เอ่อพาไปให้เขาเพื่อแต่จะให้เขาวันเชิญตัวเองขึ้นร้องเพลง
เออ ไอไอคนเนี้ยเอาไปช่วงนั้นนึกว่าคนนั้นนะเขียนเชิญเรา
อ่า อ่า
ไม่กูเชิญตัวกูเอง
เข้าใจครับเข้าใจนี่คือเป็นแผนการอันแยบยล คืออยากอีร้องเพลงนี้
ยากร้องยากเลย
อยากจะร้องเพลงเป็นแผนการอันแยบยลว่าทำปรือตัวเองได้ขึ้นไปบนเวที
แล้วก็ทำอยู่พันนั้นตลอด
ตาโลดเลย
ตลอดเลยจนได้รองทุกงานจนเขารู้จักว่าไอเด็กนี่แล้วลาว
เด็กนี่แหละแล้ว
แล้วแล้วขึ้นทุกงานกันนะ
แล้วก็มีสมมติว่าเวทีแข่งได้ในแถวบ้านนี่ก็หมายความว่าน่าจะปล่อยไหม
ประกวดหน่อยประจอบเขียนชื่อตัวเองขึ้นเวทีมาว่า
น้อย อ๋อ ไม่ก่อย
<laughs>
<laughs> ไม่ก่อยเกี้ยนเจอตัวเองช่วงประกวดนะครับจะจบขึ้นเวที
เออ
ครั้งแรกจำได้ไหมครับที่ทำแบบนี้ที่ขึ้นเวทีครั้งแรกเนี่ย
โอ้ยนานแล้วตอนนั้นเด็กมาปอยขึ้นเวทีตอนพอเป็น
อยู่ประมาณประถม
ปลาต้มเลยแทบจำความไม่ได้
เคนจำเอานึกทักคิดแต่ว่าเป็นเราเราบ้านผมว่าเป็นเราเรา
จริงๆตอนแรกไม่ขึ้นเวทีแต่พอจะแบบว่าเวลาไปออกงานสมัยก่อนเวทีมาค่อยมีไหม
ครับ
ไปออกงานมีตู้ลำโพงสักร่องลูกแล้วก็เดี๋ยวแรงเดี๋ยวพูดแล้วเราเรามงใช่ไหม
ครับ
พอก็เอาเพลงมาต้องให้เราร้องประจำ เราก็เริ่มร้องตั้งนั้นจนรู้ตัวอีกทีคือร้องเพลงได้ร้องเพลงเป็น
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มเขียนเชิญตัวเองขึ้นเวทีไง ไม่คนเชิญได้ดูอย่างไร
มีอาจารย์ไหมกับเรื่องนี้เคยสอนไหม
ไม่มีครับเราคิดเอง
Genius. Did we mean it genius? Oh my god.
เพราะจำได้ว่าไอ้เท่านี้เขียนตัวเองตลอดจ้ะ ลักลั่งลั่งก็ยับตีจางแล้ววัน
อ่า
เอาจริง
อ่าดีเลยแบบนั้นดีเลย
เพราะว่าเราอัน present ตัวเองตลอดเขาเลยรู้ว่าไอ้นี่เท่านี้ร้องเพลงได้พอลั่งลั่งเขายับตีเขียนจดหมายมาเชิญเราแล้วงานนี้ไปร้องเพลงได้มั้งสามร้อยอ่ะแต่ว่าไม่ก่อนอ่าเห็นไหมมีพ้นจาก
อ่า อืม อ่า อ่าอ่า
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ใกล้เคียง
การเขียนเขียน
ไม่ได้แต่ใกล้เคียงอ่าอ่าไม่ได้แต่ใกล้เคียง
<laughs> เออนะเริ่มได้ตังค์อ่ะพอเริ่มได้ตังค์ปุ๊บทีนี้พอหน้าเวทีเราจำได้นี่คนนี้เคยจำชื่อจดใส่มือไว้เลยแหละท้องอยู่ในหัวไป
อ่า
หน้าแดงลุงคลาวได้จำไม่หมดเขาได้มาให้คนสิบบาทยี่สิบบาทบางทีหอบกลับไปบ้านแน่น
แน่นเบียร์
ข้าหมูกันเนี่ยอยู่ในครัว
ข้าหมูเตะอยู่ในครัวครับแกงวัววัวต้องตักวับบ้านด้วย ฮ่า ผม ผมเหนื่อยจังเลยอ่าก็มาเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งจับปลัดจับตู้มันเพื่อกับที่นี่ก้าวในวงการ
ก็อย่าปีจางเลย หลังจากที่ทำการเขียนชื่อตัวเองโดยให้นอมินี
<laughs>
ทำว่าเจิญ เหมือนกับว่าเรานี่เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะจนคนยากกวางไม่ให้เขียนเองด้วยนี่
อ่าอ่าเขียนไปเองหนังปี
<laughs> จนแล้วตึงนอมินีมันได้พ้นแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นเจ้าก้องเครื่องเสียงพอเห็นถูกงานถูกงานเขายับรัวออกมาบ้านนาอีหนองนี่อีเท่านี่มันร้องเพลงได้ใช่
อ่าอ่า
เราก็ได้รับการว่าจ้าง งานแรกร้อยมั่งสองร้อยมั่งสามร้อยมั่ง
ครับ
ล่างๆก็ได้เปรียบ
ได้เปรียบได้ก็ได้ได้ได้ตังค์
แกงอัว
แกงงัวแล้วลาวนะครับนะ
ยำจับกรอก
เออก้าวมากับลูกตีนงัว เป็นต้น
<laughs>
โอเคครับหลังจากนั้นตั้งแต่นี้นี่ก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นตึง ไปไปไป ปันปลื้อกับแต่ว่าได้ได้ก้าวไปในตั้งกัดนี่
ประกวดแล้ว
เอานี่นี่เริ่มประกวดแล้ว
ไม่ตอนเด็กๆอะไม่ชอบประกวดแต่พอใหญ่ยับชอบประกวด เริ่มประกวดได้สามเวที
สามเวที
เวทีที่สามได้ไปเวทีใหญ่เลยแกรมมี่
เวทีแกรมมี่
เวทีแกรมมี่มาเองออกมาจัดแข โคออปตุรัส
อ๋อ
เออคนมาจากแกรมมี่เพะ
คือคือตอนนั้นอ่าแบบว่าแกล้งเป็นปากตายไหมหรือว่าเป็นแบบไหนครับ
คนมาทางภาคใต้เลย แล้วก็ให้ส่งเสียงไปใส่เทปใส่ไร
ได้ อันเทปตรงไป
อ่าแล้วก็ได้เข้ารอบเข้าได้ก็ว่ากันไป
ผมผมก็ลง detail ตรงนี้เทป <coughs> เด็กๆหลายคนจะไม่นี่ไม่รู้ว่า ในยุคนั้นต้องอัดเสียงส่งแล้วก็อัดป้านเทป
ใช่
ตำปลือกับเทปสมัยนั้นตำปลือก็หลาวลงรายละเอียดนิด
เทปใช่ไหม
ครับ
สมัยนั้นจะมีรูเสียบแต่ว่าเป็นรูไม้ใช่ไหม
ครับ
แล้วมีมีปุ่มกดสีแดงงั้น
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
เทปเครื่องแถวนี้
ใช่ใช่
เออมีลำโพงร่องข้างเอามันมีรูไม้เสียบใช่ไหมเราก็รองใช่ไหมแล้วเราก็เปิดดนตรี
อ่า ครับ
นึกออกไหมแต่ก่อนมันจะมีช่องข้างอ่ะ
ครับครับครับ
จ่ายขว้าใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วพอดีเทปเพราะมันเป็นรุ่นพิเศษ
อ่า
มันจะใส่ได้ช่องตลับมี A กับ B
อ่าอ่าอ่า
แล้วผมเปิด A เป็นเพลง
ครับ
แล้วก็กด B นี่อัด
ครับ
นึกออกไหม
เฮ้ยนายที่บ้านมีตังค์ว่ะ ผมอาเทพตึงเดี๋ยวผมอยากรู้ล่ะว่าเจนไม่อันจงหรือจงไปรษณีย์
อยากรู้ก็อีกช่องชั่วโมงนะเรื่องเทปเนี่ย
<laughs> ไม่เอาเตรียมจงเอาจงไปรษณีย์แล้ว ไม่ลงแล้วกูไม่ฮะลงไปแล้วว่างั้นผม
<laughs> ก็พอเราอัดเสร็จแล้วก็ส่งเสียง
ตั้งไปรษณีย์
ต่างไปรษณีย์ ส่งไปที่บริษัทแกรมมี่เลยแกรายละเอียดเขามาแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มีเลขศูนย์สองโทรมา โทรมาตัวซับบานนะไม่งั้นนะ
ครับครับ
แต่ว่าตัวซับบานนั้นไม่โจเบอร์เด้
อ่าอ่า
แต่กูรู้หรือว่ารุ่นช่องวะ สวัสดีครับขอสายน้องกิติศักดิ์ชัยชนะครับ
อาตุย
แม่รับ
ไม่รับ
แม่ว่าตายโอ้มันไปตามตายใหญ่ได้เวลา
อ๋อคือไม่ได้นึกในแง่ดีเลยว่าลูก นายประกวดรางวัลได้ไหมนึกว่าลูกว่าไปทำอะไรไว้
ไม่ เออแม่วะโตรับ
อันแม่แกเล่งเลยนะ
เออ
นึกว่าแกวาด ให้ไปหน้า
อันแรกออกมาตึ้งรับสวัสดีครับน้องกิติศักดิ์ชัยชนะใช่ไหมครับ เราพอเขาแรงกลางเลย มันละเบ้
นี่จริงไหมนี่จริงไหม
จริงจริงจริงมันละเบ้
มันเลยใช้คำว่ามันไปเลยเหรอ
ครับมันเลย อ่าพอดีพี่โทรมาจากบริษัทแกรมมี่นะครับ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่น้องได้ผ่านเข้ารอบจากการประกวด Grammy Singing Contest และจะมีรอบชิงชนะเลิศที่โคออฟสุราษฎร์ธานี วันที่แต่แรกจำไม่ได้แล้ว
อ่าอ่าอ่าครับครับ
แต่น้องต้องไปคัดเลือกที่โรงแรมเสาวลักษณ์ธานีรู้จักไหมโรงแรมเสาวลักษณ์ทำไมนั้น
ไม่ไม่ผมไม่ทันผม
ตอนนี้เป็นโรงแรมเคปาร์คแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
อ่า แล้วก็ไปห้องออดิชั่นนู่นนี่นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวความรู้สึกความรู้สึก
อ่า
ความรู้สึกตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้น
ไม่มีผ้าจ้อยเลย <laughs> นุ่งเด็กนุ่งเด็กกางเกงขาสั้นเหรอผ้าในจ้อยเรา
ไม่มีบาดเลย ตอนนั้นคือกังวลว่าเพื่อนเรื่องนี้
เออไม่มีผ้าจ้อย ก็ แม่พอบอกแม่แม่ก็ไปถือให้เลยนะ
ครับครับครับ
เออเราก็ไปออดิชั่นแค่นั้นแล้วก็สักพักกลับบ้านมาสักช่องชั่วโมงได้ เขาโทรรับมาบอกสวัสดีน้องกิติศักดิ์ชัยชนะใช่ไหมครับ
ครับ
น้องลืมโทรศัพท์ไว้ที่นี่นะครับ
เดี๋ยวเดินป่าไปไหว้ว่างเลย เรื่องเพื่อนแล่งเรื่องเพื่อนนินทาเพื่อนต้องเคลื่อนที่กูพึ่งขึ้นทันทีไม่รอรีแต่เรื่องเพื่อนเรื่องเพื่อนแล่งเรื่องเพื่อนนินทาเพื่อนต้องเคลื่อนที่คำด่าเขาให้ดีกว่าร้อยนี้ ไอ้กับเรื่องเพื่อน